สวัสดีครับ Honda City ปี 2010 ตัวท็อป เตรียมส่งมอบพรุ่งนี้ครับผม ลูกค้ามารับรถที่ร้านครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาสเช็คความเรียบร้อย เช็คความพร้อม ของเหลวเปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ ใช้ไปอีกยาวๆ ครับผม ใช้ไปอีก 10,000 กิโล ใช้เสร็จ 10,000 มาเปลี่ยนกับเราอีกครั้งครับ เราแถมให้อีก 10,000 ห้องเครื่องแว็กทำความสะอาด ขจัดคราบต่างๆ ภายในซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่หลังคา พรมพื้น เบาะ ถอดออกมาซัก ภายนอกขัดสี เคลือบแก้ว แววๆ ไปเลยครับ ยางใหม่ใช้ไปยาวๆ เลย
เช็คช่วงล่างพร้อมใช้ เปลี่ยนโช้คใหม่ พ่นกันสนิมเต็มพื้น
ขายรถเหมือนซื้อใช้เอง สบายใจได้หายห่วงครับผม ขอบคุณมากครับ ยินดีให้บริการครับ